สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอใช้ โอกาสนี้เหตุปัจจัยนี้นะคะ สื่อสารข้อความสั้นๆเล็กๆนะคะ ส่งคำกราบขอบพระคุณนะคะ เรียกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ น้อยคนนะคะที่จะทราบ ไม่ ไม่ได้อยากให้ความสำคัญ ไม่ได้อยากให้มีความพอใจในการเกิดแต่เหตุปัจจัยในเมื่อมีมาแบบนี้ก็ขอใช้เหตุนี้ส่งความปลื้มปิติฟูใจกลับไปสู่ทุกท่านนะคะ ที่มีความรักความเมตตาต่อพี่ตา ก็เอาเป็นว่าในวันเนี้ยพี่ตาทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนเช้าตื่นมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอแม่ เพราะว่าแม่จ๋าก็ไปโรงพยาบาลแต่เช้า นะคะ ส่วนตัวเอง ก็ มากระทำความระลึกถึงพระคุณมารดาบิดาของเรานะคะ ก็มาใส่บาตรทำตัวเป็นผู้ดำรงวงศกุลด้วยนะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ยได้เจอกับพ่อจ๋าแล้ว ได้กราบพ่อจ๋าแล้ว แต่ไม่ได้เจอแม่จ๋า ก็มาใส่บาตรค่ะ พอท่านพิจารณาอาหาร เรียบร้อย ปลื้มปิติใจมาก กราบแทบเท้าเลยนะคะ พระอาจารย์ผู้มีอุปการะมาก พระอาจารย์คึกฤทธิ์และพันเตเอเอ คณะสงฆ์นะคะ ก็เมตตามอบพระสูตรให้ในวันเกิด
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอุปถากตัวแทนคณะศิษย์นะคณะสงฆ์ก็จะ มอบพระสูตรให้สองเรื่องเรื่องของธรรมที่บัณฑิตบัญญัติไว้และทานของคนดีภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้คือหนึ่ง ทานสองบรรพชาสาม มาตาปิตุ อุปทาน พระสูตรนี้ก็สอดรับนิดหนึ่งเพิ่งทราบว่าเมื่อกี้ อุปถากก็จะไปดูแลมารดาที่ ฟอกไตอยู่นะไปเยี่ยมนะ เนื่องในวัน คล้ายวันเกิดของตนเองนะ ก็ได้ดูแลมารดาบิดาเป็นอย่างดีนะ เดี๋ยวฟังพระสูตรที่สอง ภิกขุทั้งหลายสัพพุริสทานแปดประการนี้มีอยู่แปดประการเป็นอย่างไรคือให้ของสะอาดให้ของประณีตให้ตามกาลให้ของสมควร เลือกให้ให้เนืองนิดเมื่อให้จิตผ่องใสให้แล้วดีใจ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสัพพุริสทานแปดประการ ต่อไปก็จะให้ฟัง พุทธวจนะจากการทรงจำเรื่องกลิ่นที่หอมทวนลม โดยภิกขุเอเอ
กลิ่นดอกไม้ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ กลิ่นจันทน์กลิ่นกฤษณาหรือกลิ่นกะลำพักก็ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ ส่วนกลิ่นสัปบุรุษฟุ้งทวนลมไปได้เพราะสัปบุรุษฟุ้งไปทุกทิศ เอวัง
พอทุกสิ่งทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วก็ ถวายอาหารนะคะกิจของพี่ตาพระอาจารย์คณะสงฆ์เนี่ยก็จะมีข้อความตอนเช้าทุกเช้าเลยว่า วันเนี้ยมีพระอาพาธหรือไม่เพื่อที่จะได้ไปจัดแจงการงานต่อโดยการที่ จัดอาหารนะคะที่อยู่บนโต๊ะบุฟเฟ่สำหรับ ภิกขุอาพาธตามลำดับอะค่ะก็คือ ภิกขุสามเณรหรือสามเณรีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดมีการอาพาธ หมายถึงอยู่ในอาวาสพอดีเนี่ยพี่ตาก็จะจัดแจงอาหาร นะคะไปแต่ละกุฏถวายก็จะตักอาหารอ้อก็เลยเป็นเหตุเนาะ <laughs> ขอได้พูดตรงนี้ด้วยก็คือบางครั้งเนี่ยเวลาตักอาหารเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าพี่ตาตักอาหารทำไม แล้วก็บางครั้งที่เห็นอาจจะเยอะมีหลายท่านมาบอกว่าเออวันนี้พี่เอาเอ่ออาหารประเภทนี้มาถวายเดี๋ยวน้องตาตักไปทานสิคะ เอ่อจะบอกว่า <laughs> อันเนี้ยไม่ได้ตักออกไปทาน <laughs> เองนะคะมีหน้าที่นะคะจัดแจงการงานโดยที่พระอาจารย์ท่านเมตตาพิจารณาเนี่ย เราก็จะตักอาหารแต่ละชุดเนี่ยที่เอามาใส่บาตรนะคะ เพื่อที่จะได้กระจายไปให้ได้มากที่สุดจะได้ทั่วถึงก็จัดเป็นเซตๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไปถวายแต่ละกุฏช่วงนี้เราใช้คนงานเยอะคนงานเนี่ยเข้ามาเนี่ยในพื้นที่วันหนึ่งประมาณ เอ่อ สามสิบถึงสี่สิบ คนเขาไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอกก็จะใช้อาหารที่เหลือจากที่พิจารณาแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ สมประโยชน์กับทุกท่านนะคะที่ตั้งใจเอามาทำบุญถวายทานพี่ตาก็จัดแจงการงานต่อได้ไม่ตกล่วงคือจะกระจายสู่คนงานเท่าที่ พอเป็นไปได้ในมื้อกลางวันสำหรับทุกคนให้ได้ทั่วถึงก็คงจะประมาณนี้ในส่วนของโต๊ะบุฟเฟ่ที่ทุกคนจะเห็นในส่วนของที่พี่ตาจะจัดแจงก็กลับมาที่วันเกิดของพี่ตาเนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงเนาะแต่ก็อดไม่ได้เพราะว่ามันล้นมันล้นออกมาค่ะความปิติปลื้มใจฟูใจที่ทุกคนส่งมาจนพี่ตาต้องส่งออกกลับคืนสู่ทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่านทุกๆถ้อยคำทุกๆการพิมพ์ทุกๆการโทรก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆเลยที่มีความรักความเอ็นดูความเมตตาส่งมาถึงตาให้ตาได้รับรู้ให้ตาได้รู้สึกว่า เออมีคนให้กำลังใจตาอยู่เคียงข้างตาเราก็เป็นเม็ดฝนที่ตก พรมสู่วัดนาป่าพงเหมือนเดิมตลอดเวลาก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะรักนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ จุ๊บจุ๊บ
Yeah.